I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked the hardest, cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper, so I'ma get charted. Can't be guarded.
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ผมเดซนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว skin Nakroth สายฟ้ากันนั่นเองนะครับ ที่ผมเหมากระดานมา 2,000 คูปองนะ บอกเลยว่าแห้งเลยนะ ทีหนึ่งอะ โอ้ยเอาแล้วงัดขึ้นจังหวะนี้คิกซี่งัดอีกแล้วผม ulti เรียบร้อยไม่ได้เล่นนะ บอกเลย นะเอามังกรดีกว่านะ อันนี้เริ่มเกมมาที่เลเวล5นะครับ เพราะว่าต้นเกมผมทำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะก็เลยต้องมาฟาร์มหาเงินกันนะ ฮึบฮึบฮึบ เก็บพาเน็ตไว้ก็ได้นะครับแต่คิดว่าไม่มีใครมาแย่งนะ เพื่อที่จะเอามาลาด buff ฝั่งตรงข้ามนะครับ รีบเอารีบออกนะครับ คิกซี่จะเอาไหม โอเคเอาเขาไม่ตีโอเคเอาก็ได้นะ โอ้คิกซี่โดนโอ้โหไม่มี skill ช่วยเพื่อนอีก ออกก่อนนะมา3นะ ฟอร์เรนน่าจะเข้า buff แดงผมนะ มันเอา คลิปเล็กไปแล้วอะฟอร์เรนเอา buff แดงผมอยู่นะ ฮึบปาดเฮ้ยเอา เฮ้ยหลบดอกซิกแซกฟอร์เรนน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ สไลด์งัดปาดเรียบร้อยออกครับ โอ้โหแล้วเอลสูผมโดนเพนเก็บไปนะ บอกเลยว่าเพนอีกฝั่งหนึ่ง โคตรแบกนะครับบอกเลยว่าแบกชนแบกนะโอ้โหดูดิ เพนเขาล้วงเก่งมากนะครับ เราก็ฟาร์มหาเงินไปก่อนนะต้นเกมเราสู้ใครไม่ค่อยได้นะ damage ค่อนข้างที่จะเบาเลยแหละ เพนเก็บไป4ตัวแล้วนะครับ หลบ พยายามหลบดอกฟอร์เรนได้นะครับนาคอส มันอาจจะสู้ฟอร์เรนได้นะถ้าหลบดอกนะ ฟอร์เรนปาดอกเอ้า buff ไม่ตาย โอ้โหไม่ได้ไปช่วยเพื่อนเลย เอ้ายังมี ulti ก่อนโอเคตามไม่ได้นะเพนให้ตี buff อยู่ บับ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 ตายไหมตายตายคาล่างเลยนะ นะฮะเวทได้หมดนะครับเวทได้เวทเลยนะ เพราะว่าเพนอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ ค่อนข้างที่จะมีของอุ้ย โอ้โหโดนอีก หลบ ปาด หลบปาดอีกทีนึงฮะ โหน่าจะมี ulti ไม่ได้ออกแล้ว ไม่ตายไหมเนี่ยเอลสูยิง เฮ้ยโอ้โหไม่ตาย ไม่ตายได้ไงวะเมื่อกี้ แพ้ก็ไปฟาร์มต่อได้นะครับ ต้องรีบหากันนะครับ เกิดอะไรจะได้แบกเพื่อนได้นะ แล้วหลวงพ่อแกมาทำเรื่องนั้นวะน่ะ ผลแล้วจะตายด้วย ไปเก็บแนวหลังก่อนปั๊บปั๊บปั๊บ ulti แตกหนึ่งหลวงพ่อไปไหนสไลด์ skill หนึ่งปาดเรียบร้อยตาย เลือดน้อยผมกลับไปฟาร์มก่อนนะ ฮึบฮึบฮึบ ที่เอาป้อมได้ก็เอานะครับ แล้วเพื่อนเราจะไหวไหม โอ้โหเพน มองไม่เห็น ulti เลยครับ ตีตีโอเค ออกก่อนนะเพนมา กลับไปเก็บเลือดนะ ผมว่าต้องออกกันเวทว่ะตอนนี้ไม่งั้นไม่ไหวเอ้ยอ้าวไลลี่จะตายจังหวะนี้ วาร์ปตรงนั้นหรือเปล่า วาร์ปวาร์ปปาดชิงโอ้โหถูกด้วยเป็นไง ลองโปรไหมเนี่ย โหแล้วแต่ว่าเพื่อนเราโดนนะ เหลือแค่คิกซี่นะครับ พยายาม เดินเคลียร์ wave นะครับเพราะว่าฝั่งหนึ่งค่อนข้างที่จะเคลียร์ wave สูงเลยนะ แล้วหลวงพ่อแกเดินแหลมออกไปแล้ว รอดยากนะครับอย่างนี้ไหลก็ไป ulti ปั๊บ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 เรียบร้อยตายหนึ่ง ย้อนไปไหนจ๊ะมานี่ อุ้ยโหเพนมาทุกคนหนี ไปแล้วจ้า หมด skill โดนปาดนะนี่ไง โอเคนะครับ shutdown เพนไม่ได้นะครับ เราก็ไปไล่เคลียร์เลนต่อเลยนะ ฮึบฮึบฮึบ โอเคนะเราได้ dark มานะครับเดี๋ยวรอปล่อยนะ ผมจะ buff แดงก่อนแต่ฟอร์เรนมันคุมอยู่อะ เอาหลวงพ่อเดินไปละปาดเข้าไปทีนึง buff ulti บับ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  double kill นี่ไง แล้วก็ออกดีครับล้วงเสร็จออก ปึ๊บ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 กลับไปเก็บเลือดต่อนะครับ ปึ๊บล้วงแล้วก็ออกนะครับ Nakroth เป็นตัวที่ค่อนข้างน่าเกลียดอยู่นะสำหรับผมอะ ฆ่าเสร็จแล้วก็ออก skill ออกอย่างไว ตอนนี้ก็ออกทอยดีกว่านะครับเพราะว่าเจอเพนนะ เพนน่าจะตบผม2 ทีตายอะตอนเนี้ย ไประวังยกกัน เอ้าเพน อึ๊บขโมย buff เลยไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ โอ้โหแล้วโอ้แพนด้าตายวะแต่เพนน่าจะ skill หมดแล้วนะสไลด์เข้าไป ulti ปับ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 เรียบร้อย พอเล่นยังไงครับจะต่อหรือเปล่า ปาดเข้าไปทีนึงอุ้ยโอ้โหโดนปาดอกสวนสไลด์โอ้โหไม่ถึงออก เอาตีป้อมนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อุ้ยไอรี่ โอ้โหกดออกไม่ได้เลยโดนตันรัวๆนี่คือผลของการที่เราไม่ออกรองเท้ากันซีซีนะครับ เอ้ยมีใครอยู่หรือเปล่า น่าจะมีคนอยู่นะนั่นไง งัดปั๊บ ulti ปั๊บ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 เรียบร้อยออกครับ ไปจ้า ผมฆ่าเพนเขาไปได้เยอะอยู่นะครับตอนนี้แต่ฝั่งเขาคือเพนอย่างแบกเลยนะ ตีป้อมอะ อุ้ย ulti หลบ ออกนะครับเพราะว่าเขามาเยอะแล้วนะ เอามังกรดีกว่านะครับ อุ้ย dark เกิดพอดีเอา dark ดีกว่านะจะได้ มังกรมาปล่อยนะครับ น่าจะตีคนเดียวได้นะครับ โอ้โหคีแรงอยู่นะ ฮึบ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 โอ้โห 3,000 3,100 น่าจะปาด carry ทีเดียวตายแล้วบ้างนี่ และเคลียร์เลนไปนะพยายามกดเลนเขานะ บับบับปาดโอ้โหปาดไม่ถึงอะ ฮึบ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  หลบก่อน พอเลนยังไงจังหวะนี้ปาดครับโอ้โหกด ฮึบงัด อุ้ยชิบหายแล้วเพนอุมันเล็งผมด้วยเรียบตายโอ้โหเพนโคตรแรงอะ ฮึบฮึบออกเอาอะฟอเรนตีวอลเลยครับ สไลด์งัดอันติปับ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  อุ้ยไม่ได้วะพี่ เพนก่อเกิดนะครับ โอ้โหแล้วไอรีคือเก็บหมดเลยอะ สไลด์ เรียบร้อย ซื้อก่อเกิดแทนนะครับ ตอนนี้มียอนกับฟอร์เรนนะครับฝั่งตรงข้าม อุ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ยฟอร์เรน ถอยไปตั้งหลักก่อนนะครับ อาตมามา ปาดชิง อู้โคตรถึกโอ้ยชิบหายละสลับเคียว โอเพนมาด้วยไม่น่ารอดอย่างงี้เรียบร้อย โอ้โหจังหวะนี้มาลาดไม่ทัน เพนมีแข่งอีกงัดอุ้ยชิบหายละงัดว่าว ไม่น่ารอดอย่างงี้ไอรี300 เมตรมาเรียบร้อยโอ้ ตาย4 ตัวแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บผมจะเอาแค่อัตมาอย่างเดียว ปึ๊บปึ๊บ 3 2 1ปาดอุ้ยไม่ตายปึ๊บเรียบร้อย จบเกมแล้วมั้งนี่ อีกฝั่งหนึ่งตายหมดแล้วนะครับ รวมกลางเลยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ น่าจะจบได้เลยนะเพนก็ไม่น่าจะเกิดทันแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บตีป้อมอย่างเดียวนะครับ เกมตั้ง19 นาทีนะครับตอนนี้ ถือว่านานอยู่นะสำหรับผม ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ Nakroth กันวันนี้นะครับวันนี้ก็จะมารีวิว skin เฉยๆนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากได้นะครับเตรียมเงินไปสัก 1,000 ถึง 2,000 คูปองนะครับการันตีนะ ก็เป็น skin ที่สวยมากนะครับแนะนำว่าต้องมีนะ ก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบายนะครับ